สวัสดีครับ นี่แก พามาวิธี เอากุ้งนะครับ เมื่อสิเอากุ้งกับปูครับ ช่างดนคนเดิม
ทางมาติ
สอนยิงบาร์เบอร์เบบี้ดน <laughs> นี่กะพาพี่น้องมาเบิ่งครับ หลังจากที่
ได้ไปแล้วสิบหลัง
ห่างหายไปอันนี้ ได้ไปแล้วสิบหลังนะครับ อันนี้คือบ่อเลี้ยงกุ้งเขานะครับ เดี๋ยวเบิ่ง อืม เบิ่งวิธีการใช้ครับ
ใส่แล้วถือว่า เอาคือเดียวเรียนเนี่ย นี่นี่ไงเชื่อใส่หนีแล้ว ข้างในยืนจักหน่อยดิ
บนใช้
หืม เห็นบ่
เจ้าแต่อันนั้นครับมา
โอ้ยว่าใส่ใส่กูรถอ่ะ
ยัง การใช้ครับ
โอ้ไม่ก็บ่เฮ็ดดีๆเนาะ
อืมคาดนี่แหละ ตะทางซ้ำจังไอ้ สืบไว้ไก่
เอาอีกอันนึงก็
เดี๋ยวมันนี่ ไอ้เพิ่นสั่งจากโลก่อนนะ เพิ่นสั่งเจ็ดโลครับกุ้งมื้อนี้
เจ็ดโล
แต่ว่ามื้อนี้เขาก็ยิมีเมนู
ไหวเลยจี
ก้อยละมื้อนะ ตอนนี้ให้ เบิ่งเอากุ้งกันครับ เดี๋ยวอีพาเบิ่งการเอาปู ปูนาเขานี่แหละ
บ่บ่ปู
บ่มีเลดี้หรือมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยดิ
จึบ
ต้องใส่ไม้มาตรฐานดีๆมันนะ ถึงงาผ้าบ่นะ ถึงงาผ้า ถึงงาผ้ามันก็กินอยู่ใต้
จมแล้วครับ คือกระซุ่มเออคืออย่างก็ คือฝาชีนคือมุงครอบ ไปครับ มื้อนี้ใส่จากดังนะ
นี่น่ะ
แม่น
เจ็ด
สิบเจ็ดครับมื้อนี้ โอ้ จวบ
เรียบร้อย
ร้อยแล้ว เบิ่งกัน ใช่ ตัวอย่างบ่อันนี้คือ
หอยจุก
หอยจูบกับปูนาเตีย
ปูปูปูบ่พุ่น
ไม่มีอย่างแน่อยู่ในบ่อนี่
กุ้งกับหอยจุก
กุ้งหอยจูบครับ
หอยจุกอยู่ป่ะ
ตอนนี้ ชึบ อีกไกลนะครับ สุดพุ่นละ แต่ว่าก็ นี่ก็ เบิ่งครับหอยจูบ ที่เลี้ยงไว้เนาะ
เห็นไหมนะ
มันดูจะว่า
นะ
<laughs> คุณนะ อือ สุดยอดครับสุดยอด
นี่
เนาะ เบิ่งอีกครับ
นี่หอย
นี่หอยครับ
พูดนะ
คนคนเลี้ยงกับมักหอยอยู่เด้ครับ อืม ดูตัว
เบิ่งไรแต่
โอ้ หอยหอยอยู่ที่อยู่ทั้งใต้นะครับหอย
มือเลย
<laughs> เบิ่งครับโอ้ อ๋อ
พันเวียดนาม
เวียดนามครับของนอก
ของนอก
อันนี้ มาเบิ่งครับเอา อันนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ใส่เงี้ยเนาะเขาวางใส่ที่ไม่ได้ซื้อ เอาครับบัดนะ
มันมีบ่
อ่า นี่บ่ล่ะ
มันบ่งาอันนี้ก็ไม่ได้ปิดนะ
อย่างก็บ่ได้ งาเงยอย่างก็บ่ได้ใส่
อันนี้
นี่บ่
มีอยู่
สนลง
เนี่ย อีเทสใส่มือ
โอ้พุ่นนะ ไกลๆผมครับสวดสวดอยู่เอา เทใส่มือเบิ่งดู อืม โอ้อันนี้วางถิ่มไว้ซื้อ
ยกมาจุลูกมันน่ะ
ลูกมันเนาะ
มันออกอยู่ตลอดดิ
อันนี้อันนี้ลูกของหอยจูบมันนะ
อันนี้
<laughs> หอยพันธุ์ใด
พันอินโดเนี่ย
นินโด โอ้
เนี่ยลูกมันออกอยู่สยามเด้
ครับ อันนี้คือลูกมัน
อันนี้มันนี่พออาทิตย์บ่น่ะรุ่นนั่น
คือมีลูกแต่น้อยแท้ คือนี่แท้
มัน มันหีเขียวเด้
<laughs> เอา ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกมันอ่อนๆเอาออกบ่เกินสามมื้อนี่น่ะ
อืมอันนี้ เออเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ
เนี่ยรุ่นนี้ออกบ่เกินสามมื้อน่ะ
อืมเอา เสวนาไปเลยครับมื้อนี้ ค่ำคืน อ่า กุ้งฝอยหอยขมครับ อันนี้หอยเชอรี่ เขาใส่เบิดไปโอ้เหลืออีกอยู่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เหลืออีกอยู่นี่หนึ่ง สองสามสี่ อันนี้ก็ มาดูนะครับแต่ว่าพอได้ท้ายให้พี่น้องแล้วเบิ้ง
ไม่รู้
<laughs> ช่วงนี้ก็ ไป ครับ ถือซอย เอา
ล้างจาน
ไปครับ พี่น้องที่อยากเลี้ยงก็ สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ เจ้าของฟาร์มสุดหล่อไว้ให้
พอพันมาเสียงดอกนั่นบ่
อืม มันบ่แพงดอก ผสมเองครับเนี่ย <laughs> ไปครับ ไปต่อ อ่ะ
นั่นอยากโชว์เลย
ใส่อีกครับ
เอาต้นมัดเลยนะมันเหรอ
อัดแล้ว
มันละ
อันนี้เขาสั่งมาจาก Lazada เนาะครับ
ตัวห่อนมันเศร้าถึงหลังละโลอีหรือ
ตังละโลแท้บ่ จะนอนเฝ้าน้ำบ่
โอ้ยได้แค่
ครับ อันนี้ สองอันสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วก็ สิได้ไปเฮ็ดแนวเงียล่อปู
เอา บ่มียาด้วย โอ้ลืมใส่ยาอันน่ะ
อันนี้เส้นนี่
บ่แม่นหลายอันเลยน่ะลืมใส่ยาฮะ
มีอันเดียวนี่ละ ปึ๊บ สุดท้ายก็อันสุดท้าย อันนี้มีแต่ปลานิ้นปลาตะเพียนไม่ได้บอลนะ
ปลาตะเพียนละลายอ่ะ กุ้งก็มันกินบ่ทัน
อันนั้นเด้
นั่นเนี่ย นี่เอาหาอันนี่มา
โอเคครับเดี๋ยวตอน ตอนยามไปก้อยเขา มาถ่ายพี่น้องในเบื้องเนาะ <laughs> ตอนนี้เขาก็
วันนี้ต้องกินก้อยกุ้ง
เออมันนี่ก็พักสักก่อน ได้เวลา ใส่เสร็จประมาณห้านาทีห้านาทีครับ
วันนี้นะกินข้าว
มัน อยู่เขาแล้วเอาแต่ถ้าได้เอาซ้ำนั่นนะครับพี่น้อง
อันนี้ถือว่ามันหัวกระใส่นึง
เนาะ จะหมูหรือจ่าจะจ่าหรือหมู พ่อแก้วพ่อก้อยพ่อสองคนอิ่มบ่
โอ้โห
มึงดู ปึ๊บ
ได้เยอะได้หลายเยอะได้
โอ้โห ห้านาทีครับ
อืม
เราทอนใช้กันที
บุญ
โอ้โหอ๋อ มึงดูผมนะครับ ให้ห้านาทีครับถือว่าประมาณปานดอกจะว่ากะ ก็อิ่มเนาะ โอ้ ถือว่าประมาณใช่เลยครับ เอา เอากะซีไป ดำเนินการ กลอยซะก่อนนะครับ หิวเขาครับเขาแรงนะครับ เอาอีล่างกุ้งก่อนโอ้เอายกไม้ด้วยยกไม้ด้วย โอ้ยกขึ้น โอเคครับ คนน่ะ บ่หน่อย <laughs> เอาเบิ่งกินส่งหน่อยด้วยน่ะเนาะ
มันบ่ได้ท่อนกว่ากันเลย
มันได้ท่อนเข้ากัน ครับ โธ่ เข้าท่าอยู่ เอาล่างกันครับล่างกัน โอ้เสียงเอฟเฟกต์เนี่ย <laughs> อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจแน่นอน
แม่นซะไม่ ข้านยามข้านไฟ
อืม
ปลาดุกว่ะตัวนึง
ทำนี่ละเฮากะ เฮากะใส่หนึ่งเนาะบ่พอหานาทีเว้ย เอา ก็ใส่สอดแจ้งอีกทีหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิ เอาครับบัดน่ะ จะ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก้อยกุ้งว่าได้กินแรงเท่านี้แหละ ห้องท้องก่อน รอบดึกจังว่ากันไหม จะ สาธิตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
เต้นนั่นแหละ
<laughs> ตอนนะ อ่ะ นี่ครับต่อไป เราก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ เอาไปกัน
เนื้อแสบตา
พริกป่น โอ้ย ผงนัว <laughs> แล้วก็ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ หอมครับใช้ อืม เออ
ซ้ำซ้ำนี่ดิกินได้แล้วมั้ย
เฮาเฮาจะเฝ้าใส่บักนาวกับบักอันนั้น
มันเป็นยัง
ปรุงที่เต้นนี้
เออแม่นบ่ฮะ แต่อันนี้ก็เต้นแล้วบ่
หนึ่งสองสาม ปั๊บ โอ้ยยังติดมันเนาะ ก็
ว้า
เพียงตายพอเลี้ยง
สุดท้าย
แล้วกะ
สุดท้ายเสียมเลย
งม หายคน มาเด้อ
<laughs> เพราะมันสิกิโลด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินได้ละ
เบิ่งครับ เอาออกเลย ปั๊บนี่แดงจึงครึ่ง
มันแซ่บเลยฮะ
หมอชิมนะครับ
โอ้เจ้าหน่ายเอาไปไล่พุ่นบ่
หืม
มันก็อีนัวบ่อันถ้วยเก่าอ่ะ
เบิ่ง หืม พ่อนขึ้นเถอะนะ <laughs> ยังได้คุย
อืม
เรียกน้ำย่อยก่อนครับเรียกน้ำย่อย เดี๋ยวนะเฝ้า
หายนี่
ได้พี่น้องอีแสบก้อยกุ้งพี่น้อง
เอาอย่าง
ผักแพ้วเหรอครับ
เดี๋ยว
แม่น
หอมกรุบ
อันนี้ใส่กินจับครับ ครับ ครับ
โอ้มันเต้นออกอาจารย์
เนาะ
ละตัวนึงเต้นลงขีดดิน
ชิมมันก่อน อืม
อื้อหือ
สุดยอดครับ หมูไม่แอลกอฮอล์นะครับอืม อืมนะครับไปนะ นะครับ ปั้นเขาครับปั้นข้าวเหนียว
มันบ่าวเท่าเนาะ
อืมเอา อืม หาครับพี่น้อง วันนี้สิกินข้าวก่อนครับ ท่านใดอยากชมคลิปต่อไปนะครับว่าเขาสิ เฮ็ดเมนูอย่างจังใดก็ กดติดตามไว้เลยนะครับ